วัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องอันจะมารีวิวห้องโรงแรมในญี่ปุ่นของเรานะคะวันนี้นะคะ
これはどうしようかな。これ置いとこうか。
นี่ค่ะ
ちょっと暑いけど、これエアコンはつかないんだよな。
ได้สามเตียงเลย three bedroom three bed เลยนะคะ
朝こっち、おい痛い。
เออก็ถือว่าโอเคนะทุกคนดูดิ เนาะ
แม่แต่มันมีซ่องมันไม่โอเคนะเรา
あれバなんでユニットだ。
แม่ แม่
全然でかくないな、風呂。
แม่
แล้วก็มีนี่นะคะ
แม่คุณแม่คุณแม่รู้ไหมถ้าหนูนอนกิ้งแม่รู้ไหมถ้าหนูนอนกิ้งนอนกิ้งนอนกิ้งนะ
เป็นชุดที่ไป
แม่แม่โอ๊ยจะได้ออกไปไม่ได้ เหมือนจะออกไปได้แล้วนะ
ทีวีจอใหญ่นะ แล้วก็มีน้ำให้เนี่ย
แม่มีเตาเครื่องแป้งด้วย
อืม แล้วก็อันนี้เป็นคาคาเฟ่ coffee นะ โอ้โห เยอะแยะเลยป้า มิกซิโมอารุโย coffee โอชา
แม่ดู แถมยังมีผีเสื้อบินด้วย
อืม
暑い。
แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นไม่มีอะไรนะ
แม่ดูแม่ดูแถมยังมีผีเสื้อด้วย
ไหนผีเสื้อ
นี่ไง
อ๋อคมสวย
冷房つけていい。冷房、冷房じゃない。
ผีเสื้อมีอะไรไหม
แล้วก็นี่ก็เป็น ตู้เสื้อผ้า
何してんのやろな。
ไม่ได้เหรอ
<laughs> 暑いね。
暑いからここに入っちゃった。
今エアコンつけたよ、エアコン。
โอ้ อันนี้เป็นห้องน้ำ อือเยอะเลยอ๋อแล้วก็มีโอโฟโลโอโฟโลก็ใหญ่ อืม
何
สวยค่ะ
?iPad? ないよ。
วันไนท์อิคุระนะป้าขอเลย
さんまんごせんえん。
<laughs> ก็สั่งมังก็
みあんちゃん、これ冷蔵庫入れて。
หมื่นกว่าบ้าน
あんちゃんのミルクと。
แต่มันน่าจะใหญ่กว่านี้เนาะบ้านเราเนาะแต่ก็เออ โอเค
どこよ。<laughs> こっちじゃない。なんでそっち行った？
忘れた。
นี่แหละค่ะ <laughs>
あとこれ。
เอาละโอเค ถ้าใครอยากจะแวะมาก็นี่เลยนะคะ Green Nikko นะคะ ใกล้ๆกับดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีเลยค่ะ
こう行くよ、あんちゃん。
บายบาย